จะเป็นยังไงนะครับถ้าเอาประธานเป้ มาเป็นโก เริ่มเกมมาเดอร์บอยส่งให้เซียนหลังเซียนหลังบอกขอทดสอบโอ้โหข้ามคานไปเอาฮาคิมิฮาคิมิโอ้โหฮาคิมิส่งคืนเอาฮาคิมิได้โอกาสแก้ตัวโอ้ยมันจะข้ามคานอีก ฮาคิมิอีกแล้วโอ้ยซัดด้วยซ้ายโอ้โหแล้วก็เมสซี่ซ้ำเข้าไปครับโอ้โหนำหนึ่งศูนย์เอาเด็กเป็ดฮาแลนด์ซัดเต็มคอโอ้โหประธานเป้เซฟไม่ได้เอาฮาแลนด์อีกแล้วโอ้โหประธานเป้ครับหมดสิทธิ์เลยจังหวะนี้ ฮาคิมิโอ้โหเล่นท่าอย่างเท่โอ้โห ซัดด้วยซ้ายเต็มข้อไปเอเดซอนหมดสิทธิ์ โอ้บอลหลุดมาที่เมสซี่เมสซี่ <laughs> ทำอะไร โฟเดนขอลองบ้างโอ้โหไม่เข้าครับ เอาเมสซี่อีกแล้วโอ้โหมันก็คมเกินลูกพี่ โอ้โหฮาแลนด์ได้บอลฮาแลนด์เต็มข้อโอ้โหประธานเป้หมดสิทธิ์เลยจังหวะนี้ฮาคิมิพาบอลขึ้นมาฮาคิมิให้เมสซี่โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเมสซี่แกคมจริง โฟเดนพาบอลขึ้นมาเปิดไปให้กับฮาแลนด์โมงโอ้โหหล่นลงมาหลังแทบหัก ฮาคิมิพาบอลขึ้นมาฮาคิมิ ทำอะไร เดบอยพาบอลขึ้นมาเปิดให้ฮาแลนด์โอ้โหเข้าตีนฮาแลนด์อีกแล้วประธานเป้บอกมึงก็ยิงคมเกินเอาเอามาอีกแล้วโอ้โหฮาคิมิมึงยังไม่ตรงอีกเดบอยโอ้โหประธานเป้เซฟไม่ได้โอ้โหเสียหลังยิงไม่ผ่านมือเป้โอ้ยเสียหลังอีกแล้วโอ้เนม่าหลุดขึ้นมาเนม่าโอ้โหยิงง่ายๆเข้าไป เฟอร์เดนเปิดมาให้กับเด็กเป็ดฮาแลนด์เต็มข้อโอ้โห ประธานเป้บอกมึงจะให้กูรับยังไง เนม่าเนม่าโอ้โหเอเดซอนเซฟได้เนม่าอีกแล้วเนม่าเนม่า ทำอะไร What the fuck? ลามอสโอ้โหสายยิงเบาๆบอลมาที่ฮาแลนด์อีกแล้วฮาแลนด์พลิกได้โอ้โหประธานเป้ไม่รับเลยครับจังหวะนี้ เมสซี่เมสซี่โอ้ยเอเดซอนเซฟได้เนม่า เข้าง่ายเกินลูกยากๆเซฟได้ เอาฮาแลนด์อีกแล้วฮาแลนด์ปั่นโอ้โหประธานเป้ โอ้ย ประธานเป้ก็หมดสิทธิ์อีกแล้วเจอโฟเดนจังหวะนี้เอาโอ้ยเซฟได้เปิดมาโอ้ยเนม่าเตะก้านคอเดอะบอยไปเลย อุบอลมาที่โฟเดนโอ้โหยิงง่ายๆเลยครับจังหวะนี้ลามอสพาบอลขึ้นมาส่งไปให้กับเนม่าโอ้โหเต็มข้อ โฟเดนโฟเดนปั่นโค้งๆโอ้โหประธานเป้ยังเซฟได้ ใครอีกเนี่ยโอ้ยหาแล่นอีกแล้วลามอสพาบอลขึ้นมาส่งให้เมสซี่เต็มข้อโอ้โหฮาคิมิซ้ำอีกครั้งโอ้โหผ่านมือเอเดซอนไปได้อ๋อเด็กเป็ดฮาแลนเต็มข้อโอ้โหเหมือนโกรธประธานเป้ เนม่าเนม่าเนม่าซัดด้วยซ้ายโอ้โหเอเดอร์สันเซฟไว้ได้ ไหนล่ะบอลโอ้ยเดบอยโอ้ยประธานเป้เซฟไว้อีก มาที่เสียนหลังปั่นโค้งๆโอ้โหเดบอยสับไม่ได้มาอีกแล้วโฟเดนโอ้โหประธานเป้ยังเซฟโฟเดนอีกแล้วประธานเป้ก็หมดสิทธิ์อุ้ยเมสซี่ปั่นไปเนม่าเนม่าเนม่าชิปอะไรอีก ก็หมดเวลาไปนะครับผมก็แมนซิตี้ชนะไปสิบเอ็ดเออสิบแปดต่อเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดต่อแปด